อันนี้ของใครครับของใคร ของใครของเข้ามาเลย ใครเจ้าของเดี๋ยวก็เอาไปเสีย ไม่เป็นไรน้องแทนก็ได้น้องเข้ามาเลยอ่า
ของมีคมห้ามใช้ใครพบของมีคมมาเดี๋ยวผมเก็บนะ ห้ามนะครับมันเกิดปัญหาเดี๋ยวมีอันตราย เจ้าหน้าที่ช่วยดูด้วยครับ
เดี๋ยวหนัง
นะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่คนที่มีกำลังของลูกเบ่งนะ นี่ห้ามใช้นะครับ อ่าเลื่อยได้ไม่เป็นไร ไปนะ เอ่อ เอ่ออีกสักครู่นะครับอีกสักครู่นะเดี๋ยวเราจะมาดูกำหนดการนะครับห้ามตัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะตะเกียงเก้าดวงลงก่อนนะฮะแล้วก็หลังจากเรานำตัวฝาลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาด้ามจันทร์คืน นั่นนี่กูเดี๋ยวบันไดเก๊เก๊เฉย
นั่งรถทัวร์รถพนักงานไป บ่ายสองโมง
บริเวณ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากพิธีลงเสาโกเต้งแล้วนะครับก็จะมีพิธีเลี้ยงตุนนะฮะเลี้ยงขุนทหารแล้วก็เรียกทหารกลับ แล้วก็มีของหวานอะไรด้วยนะครับตรงนี้ก็ขอ ไปแก ของมีคมห้ามนะครับ ลาเนี่ยอาจจะสู้กำลังวัยรุ่นไม่ได้ นะครับผมเตือนไว้ด้วยความหวังดีนะฮะแล้วก็ระวังของมีคมนะครับห้ามใช้นะครับของมีคม มีดห้ามนะฮะ นะครับ ไม้ไผ่ด้านขวางนี้นะฮะ ท่านห้ามตัดห้ามนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะกำหนดการตัดตัวเองแล้วเขาจะนำไปใช้เป็นไม้ไผ่ตะเกียบในปีหน้า นะครับ ไปเลยไปเลยไปไป ไปไปไป อย่ารู้อย่ารู้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ทำให้ใจเย็นๆ เออ เออคนชรานะครับสุภาพสตรี นะ เดี๋ยว ขอระวังนะครับคุณ นะระวังด้วยผมเตือนนะ ไม่ตัดก่อนไม่ตัดก่อนไม่ไม่ไม่แจกก่อน ปล่อยก่อนปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ตัดเองใจเย็น ไม่แจกก่อนนะตัดใส่คิงไว้ก่อนไม่แจกก่อน ก่อนนะไม่แจกก่อนไม่ตัดก่อนไม่แจกก่อนเดี๋ยวรอสักครู่ เออเดี๋ยวให้หมดเลยหมอหยองเลยไออยู่แล้ว นะเดี๋ยวเดี๋ยวใต้ติ้งเดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่ก็ออกมาให้ผมไม่ต้องไปแย้ง นะตรงนี้ใครรับผิดชอบมา รู้ไหมเพราะฉะนั้นต้องให้ความร่วมมือนิดนะครับนะ ถอยออกถอยออกอย่าเข้าไปแย้ง อะไรก็ โตให้สะดวกดึงท้องออกมันเลยท้องมัน ท้องดึงออกก่อนเออให้สะดวกก่อนครับเออเขาขุดมาเขา ไม่ต้องขึ้นบนเลยเชือกแค่นี้ มานะครับแล้วก็เดี๋ยวผมไปตัดแบ่งให้ไม่ต้องกลัวนี่ เออ เออ ไม้ไผ่นี้ผมตัดให้ทุกปีแหละไม่ต้องกลัวหรอก เฮ้ย ไอ้ช้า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 ไม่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 อย่าอย่าดึงมาเที่ยวพอพอปล่อยปล่อย นี่ คนเดียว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 ปล่อยปล่อย ไอ้กูก็ดึงคนเดียวพอ ดึงแบบว่าให้ให้มีแรงโน้มลงมาน้อยๆข้างบนก็ประคองเอง ครับดึงเบาๆช้าๆไม่ต้องแค่ปล่อยปล่อยปล่อย ช้าๆไม่ต้องรีบ อย่าแคบอ่าไม่ต้องรีบประคองไว้ประคองไว้ปล่อยเลย ช้าๆไม่ต้องรีบ ช้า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  เออ เออช้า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 ไม่ต้องรีบ อ่า ต้องเลยด้วยต้องเลยด้วยไม่ด้านหลังไม่ได้ดึงเลยด้านหลังไม่ได้ดึง ช้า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 ไม่ต้องแคบอย่าแย่งกันนะอย่าแย่งกันต้องมีความระวังด้วย เอาเอาเตรียมตัวพี่น้องที่เคารพรัก พี่น้องที่เคารพรักเอ้าเฮ้ย เออ นี่เฉพาะจุ้ยตุยที่เป็นอย่างนี้อาหมื่นก็ไม่เอาไม่ไหวไปเลย เอาช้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 ามันอย่าช้าไม่ต้องเพชร เออช้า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 เอาคนละนิดคนละหน่อย คนละนิดคนละหน่อยของดีเอ้ยกันไกลอย่าใช้ กันไกลอย่าใช้เออ เอ้ย ไอ้รู้อยู่ไหนวะ เหลืออย่าใช้นะกันไกลอย่าใช้นะกันไกลน้าไม่ฟังผมเดี๋ยวผมชายคนเล็กนะครับกันไกลอย่าใช้นะ กันไกลอย่าใช้ วุฒิอยู่ไหนวุฒิ เอาเฮ้ยอย่าอย่าตัดได้ไม่พยานกลางอย่าตัดนะอย่าตัด
ไปอย่าไปตั้งไว้นะ
ตัดได้แต่กิ้งอย่างนี้ อ่ะออกมาก่อนไป ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มึงอย่าอะไรไม่เอาเข้าเข้าเลยยุ่ง
ไอ้บนนี้ตัดแจ๊
อย่าก็หวานกูเอง อย่ามีอยู่นั้น
เอาเนี่ยให้ผลนี้มาตัด ไอ้ไอ้ตู้มาตัด
เอา
ดูจวนดูเลย
เดี๋ยวนะ นี่คุณต้องเข้าเท่านะ เอาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอ้อไปอ้ออ้อไปน้องดู นี่รัวต้องรั้ว ตัวจิ๋วจะได้พ้นดีเอารั้วทำเป็นสองทางเดินนะเออ ทำเป็นรั้วทางเดินสองรั้วก็จิ๋วให้ถอยออกไปก่อน ถอยออกไปหน่อย ถอยออกไปหน่อยเออเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาจัดให้สะดวกแล้วท่านจะเดินเลย เป็นร้อย อันเดียวเดินเลยเดินเลยครับ เดินเลยเดินเลยอันเดียว เดินเลยเดินเลย โอ้ยนั่นของไปเออเก็บไว้ก่อน ตัดอันใหญ่ก่อน เดินเลยครับเดินเลยเดินเลยอันเดียวอันเดียวครับ มอหยองเดี๋ยวแป๊บเดียวมอหยองใช่เลยยังไงมอหยองอยู่นี่ฮะ หมอหยองอยู่นี่เลย เดินเลยอีเดินเลยเดินเลย นี่เดินเลยเห็นไหมผมไม่ใช่เท่ขี้เอาเลยนี่ทำให้พี่น้องได้สบายได้ของไม่ต้องไปแหยง เดินเลยครับเดินเลยเดินเลย นะเดินเลยเดินเลยเออ นะตรงนี้ใจคนเท้าเท้าก็ด้วยเขาก็แหยงฐานไม่ได้ ผู้ยิ่งเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับนะเฮ้ยตรงนั้นจะไม่แซงมาในลุงนั่นนะ อย่าเบียดนะอย่าเบียดนะไอ้น้องไอ้หัวไม่รู้นะเห็นดูไอ้เหี้ยจี้เขาบ้างนะ สละได้สละโอ้ ผู้ชายไหมวะสละไอ้ เอามาเอามาลูกเอามาที่เอามาที่เอามา เอามาเอามาเออ เออเดินเลยเดินเลยคนละอันครับเดินย่างเดียว ไม่มีสิทธิ์นะครับสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นใคร สำนักงานก็ไม่เกี่ยว นะครับอาเป็นของพวกเราทุกคนนะครับนะผมทำตามนโยบายที่นี้ นะเห็นดูด้วยครับเห็นใจคนทำงานด้วย นะครับนะเราทำให้คนเท้านี่คุณก็เห็นอยู่ว่าที่ทำเนี่ยมัน มันได้อะไร เอาอันใหญ่ขึ้นนะครับไปตัดก่อนนะ หมอหยองหมอหยองโกโกลานอยู่ไหนหมอหยองอ่ะ อ๋อมาแล้วอย่าเดินเขาเจ๊หายก็คนมายื่นที่ตุ้งตุ้ง ยื่นที่ตุ้งตุ้งเออนั่นนี่ ช้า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 ไม่ต้องเทป <laughs> ไม้ไผ่นะเฉพาะจุยตุยอย่างเดียวที่เป็นแบบนี้หันไปเลยอ้ามือเลยนะมีจุยตุยอย่างเดียวที่เข้ามาแยงมาเอาเลยกัน ไม้ไผ่นี้แล้วไม้ไผ่นี้สักสิบมา เอาไปไว้หน้าบ้านไว้หน้าผา เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเลย เดินเลยเดินเลยเดินเลย อันเดียวครับได้แล้วเอาเลยหักบังไปเออหักบังแต่บังไม่เป็นไร ต้องไปดูเที่ยวสักเดียวครับสองอยู่ในห้องในห้องเดี๋ยวก็เดียว นี่ดีไปเรื่อยแถวเดียวเลยถันอย่าต้องแถวแถวเดียวดีไปเรื่อยแถวเดียว ถันต้องแถววันนี้ถันทำลำบากเออ
เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดมันติด
หักบางแต่บางไม่เป็นไร ตรงนี้ นั่นนี่แถวนั้นนี่ ห้าโลมาตั้งแถวนั้นไว้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอก หยอง เอาไปก็คมไปก็คมนี่หมอหยองหมอหยองเอาไปก็คมไป หมอหยองหมอหยองข้างไหนอย่างเล่เขาไป ไปบอกไปบอกโป๊กเดี๋ยวยาวไป เอามาแจกเขาไป เดี๋ยวผมนะนิดๆหน่อยๆแต่กัน นะเออ ทำให้ทำให้ไม่ต้องแหยงเห็นดูเขาไอ้อาจี้อาดออาม่าผมมาเลยเนี่ยเห็นดูมาเลยสั่งเพลงมัน สัญญาเอาไปมามาเลยนะครับนะ เออ ห้องดีๆนะช้าๆไม่ต้อง หมอหยองอย่างเล่นี่เอาเออใครจะเอาหมอหยองมาเอา ไม่เอาอยู่เลยครับนะห้องไหนเลยนี่ให้ไปเลยพี่น้อง ไม่เอาไว้ ได้ประเทศนี้ไปบ้างไปบ้าง เดี๋ยวเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว เข้าแถวได้แล้วที่ไปเช็คกันว่า อันนี้ครับทางนี้ครับ อีกสักครู่นะฮะเราจะจะมีในส่วนของอาหาร นะครับมีไอศครีมด้วยแล้วมีดนตรีนะครับจากฝ่ายพิธีกรรมคุณลึกนะคุณลึกที่อยู่ฝ่ายพิธี ได้เหมาเหลือจะเอา โมหยอง ถ้าโกจินเขาคุณมาแล้วอย่าเอาโมหยองมาเทศแล้วนี่โมหยองอย่างเห็นไหมโกจินเอามาให้เอานี่ใครที่เอามาเอาโกจินเดี๋ยวตัดตัดแค่นิดเดียวพอแล้วที่เหลือเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ตัดที่มือมันนะไหมพ่อก่อนนะพ่อนะพ่อนะ